เอาไม่
ว่าดีๆเลย เอาแมวแมวยัง รอก่อนเฮ้ยเอาไวไฟไวไฟไวเวิร์กพอยต์อ่ะ
มีบ่
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่หม่ำนี่ว่ามี Wi-Fi ไหมเวิร์กพอยต์ ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเอายางไปแล้ว
พี่หม่ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยมองกล้อง มองกระจก
เอา
ไงเป็นไง
มีคนจะถามเรื่องถามรหัสรถไฟด้วย
เออเออ
ถ่ายคลิป
ห้องห้องทำ
สาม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 
อุ้ย เสื้อไอ้เนี่ยใส่กู
เอาไหมเอาไหม เติมได้ไปเลย สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ตื่นเต้นมากเลย ดิผมผมมีถามพี่หม่ำพี่หม่ำว่ามี Wi-Fi ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิป
อันดีไหมที่นี่ ดีมีไหม
เอาข้าวผมเลย คือเอา
เอ้าไอ้ ใจ เกือบยึดร่างเลย พี่หม่ำครับมันอยู่นี่ไม่ไปไฟป่ะครับ
ใช่ก่อน
อยู่นี่ไม่ไปไฟป่ะ
จับเสื้อใส่ผมเป็น
ไม่ได้ชั่วโมงไม่ได้เต็มเน็ตมากครับ
ว่า
ขอใส่ไฟอยู่ไป
เออ ผมเป็นโทรศัพท์
เอออยู่ไหนไม่รู้ ได้
ข้าม
อันตัวจริงขนาดตายเลยครับ
การตาดีครับ ภาษา
คนเหนือหนา คนเหนือหน้าตาดี
ใช่ ภาษาเหมือน
ภาษา
ภาษา
ครับ
น่ารัก แกน่ารักอ่ะ น่ารักดี
สวัสดีครับพันคนครับสวัสดีครับ อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่า สวัสดีครับตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะไปแล้วเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณส้มตำขอบคุณหน้าขอบคุณทุเรียนขอบคุณส้มตำที่ตรงเดียว
รัศมี
นี่ไง เอาเอาอันนี้ทำไปก่อนนะ
ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนที่มาในวันนี้นะที่มาถ่ายรูปกับนุ๊กปายแล้วก็พี่น้องสิ่งสิทุกคน
มาเยอะมากเลย
เยอะมากมาเยอะมากวันนี้ ผมกับปายก็ไม่ได้เจอกันสามวันก็คิดถึงมากผมก็วันนี้ผมไปเปิดประตูผมไปเปิดประตูเอาเขาลงรถเลยนะวันนี้ เขารอผมอ่ะเขาไม่ยอมลงรถหรอก
รอ รอครับเพราะว่าผมแบบ ผมผมยืมน้ำหอมอย่างได้ไหม เสื้อผมเหม็นมากเลย
อยู่ข้างในเดี๋ยวค่อยเอา เพราะวันนี้เขาเขานั่งรอผมในรถวันนี้พี่พี่ เอฟ ซี เต็มเลยนะเขานั่งรอผมในรถแล้วผมมาปั๊บผมเลยเอ้ยเขาอยู่ในรถดีกว่าผมเลยเดินไปเปิดประตูเพื่อที่จะเอาเขาลงมา
ไม่ใช่ครับ
เขาก็ลงมาเขาเห็นผมก็ดีใจเลยรีบลงมา
เพราะว่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เพราะว่าเขาต้อง เอ่อคุณเธอบอกว่าให้รอมาครบก่อนค่อยลงไปพร้อมกัน
เดี๋ยวก็ฝากเนาะฝากพี่ๆเขาแล้วกันเรามาอัดรายการวันนี้แต่ว่า
ใช่ รายการซูเปอร์หม่ำยังไงก็ฝากให้ติดตามด้วยนะครับ
อืม ก็มาดูกันอีกทีว่าจะได้ปล่อยวันไหนเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าน่าจะเป็นเทปของคะแนนกับเตะได้ปล่อยก่อนนะครับก็รอดูแล้วกัน
ไปก่อน
ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนุกบอกเลยว่า ถ้าซีมิวสิกมาเนี่ยคือ มันฮาแน่นอนน่ะเออ
ฮาคู่ไหนรู้ไหม
ดูมีเป้งๆอ่ะคือ
คู่ไหน
ไม่ว่าจะเป็นอ่าแกปเปอร์พีคออมแอม
ยอดแกปปีกับออมแอม
อ่า
ออมแอมพูดมากับเสียงหัวเราะอันไพเราะของเขาครับ
เจนนี่ อ่า โอมพจนะอ่าแล้วก็ออฟเตดฟัตเออ
ใช่วันนี้สมพงษ์ก็มาใช่ไหม
แจ็คแจ็คกี้ณัฐวุฒิ แจ็คกี้ณัฐวุฒิใช่วะ
พี่ตูนบอดี้สแลมก็มาครับวันนี้
เออแล้วก็พี่สิงห์ครับผมนำทีมความฮาโดยพี่สิงห์นะ
ใช่ครับ
นำทีมความฮาโดยพี่สิงห์เลยวันนี้ แล้วพี่สายแนนเออ
พี่สายแนนกรกฎ
นำทีม เอ้ยแล้วก็พี่วีมรบุไทยด้วยนะครับผม้
โอ
ข้อหมอลำน่ะเราแต่เบิ้งโดดมือนี่
แล้วก็มีสิงห์เรคคอร์ดมาอีกคนนึงครับน้องยีนก็มาด้วย
อ่าน้องยีน้องยีนได้ได้เขาด้วยใช่ไหม น้องยีน
แต่น้องยีนก็มาครับวันนี้
น้องยีนอาทาตยิดด้วยครับ
ผ่าผ่ามอาทิตยา
ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยว่า ในระยะเวลาสามวันคุณมีความรู้สึกไงที่ได้ห่างจากผมอันนี้อันนี้เอาเอาเอาออกจากความรู้สึกจริง
แฮปปี้
ไม่
เอาเหรอ
เอาไหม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 เอาดีๆ
ผมพูดอะไร ผมต้องพูดว่าอะไร
เอาดีๆ
อ๋อครับ
ในระยะเวลาสามวันที่ผมกับคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วคุณกลับไปหาพ่อหาแม่ คุณมีความรู้สึกยังไง
ผมคิดถึงคิดถึงเพื่อนเพื่อนสิงห์มิวสิกครับ ก็
ไม่ไม่ไม่เจาะเจาะไม่เจาะจงใครบอก
ไม่ไม่ไม่ครับ ก็ถ้าคิดถึงมากๆก็น่าจะเป็นอ่าคิดถึง
อืม
ยอดผาครับแต่ยอดผาไม่ได้มา
แต่ผมก็
เต้ตะกุลตอ
ไหน
สวัสดีครับสวัสดีเต้ตะกุลตอนะ
พี่เต๊ะ สวัสดีคุณเต๊ะและคุณตอตอนนี้น่าจะกำลังเดินทางกลับแล้วนะครับกับพี่กับพี่โอบุรีรัมย์
ใช่
นะ สวัสดีคุณเต๊ะและคุณตอครับ ชินหวดไม่ได้พอกันตั้งสิบปีหรอก
สิบปีฮะหมู่บ้านไม่โทรหาอยู่
ก็ นั่นแหละนุกก็ใจหายแล้วไม่ได้พอกันสามมือมันก็ยังสามปีแหละโดนขัด
น้ำตาจะไหลนะครับ
อืม
คันตาเฉยๆ
อ่าจับมือหน่อยไม่ได้เจอกันนะ
วันนี้
จับมือ
วันนี้เราจะมอบความมาให้กับรายการซุปเปอร์หม่ำนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ
ครับ อืม
สิงห์มิวสิกยกมาทั้งค่ายเลยเอาปล่อยมือได้แล้วครับผมปล่อยนานแล้ว
อ่า
พี่ปาย เนี่ยป้ามือมามันเปื้อนอะไรไม่รู้ดูเช็ดดิอืมเช็ดออกหน่อยนะอืมมันเปื้อนนะ
ถูแห้งขี้ไข่สีสีเฮียอย่าถูแห้ง โอ๊ย คุณเอาน้ำลายมา โอ้ย
น้ำลายผมอ่ะมันดีกว่าแอลกอฮอล์ผมอยากอยากจะบอก
ไหนไหนมือพี่ปายมันเหม็นไหมดมสิปายดมดมดิดมดิอืม
ชีวิต ป๊าดบังอาจครับ
เฮ้ยโอ้ยชอบอันนี้จังเลย กินด้วยหน่อย
ทำไมไม่ซื้อมา
กินด้วยหน่อยได้ไหมล่ะ
เอา ก็ทำให้กินหน่อยตู้
เออเปิดไม่เป็นมาบอกยอมรับก่อน
เกิดเป็นอยู่คุณสอนผมแล้วไง เยี่ยมมากขอบคุณค่ะ
อ๋องั้น เดี๋ยวว่าเฮียรู้เว้ย อืม
เราก็ฝากด้วยนะครับ ชาวซิงค์มิวสิก วันนี้ก็มาเต็มกำลังนะครับ
มาเต็มคันรถ
เต็มกำลังเลยไม่ว่าจะเป็นสิงห์มิวสิก สิงห์เรคคอร์ดเอสพี เราพร้อมที่จะมามอบความฮาความเมืองความซื่นให้พี่น้องทุกคน
เราจะมาลำใช่ไหมเหรอ
คุณจะรำเหรอเนี่ย
ไม่
รำตามดินี่
อยากเล่นลำแบบนั้น
กุหลาบแดง
มันเล่นไปแล้ว
เอาเถอะผมอยากรู้ว่าคุณวิวัฒนาการคุณมันเป็นไงกุหลาบแดง
กุหลาบแดง
พอพอพอ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มเป็นหลับ มาแล้วครับไอ้ไม่ได้ก็มากับบึงนี้
สวัสดีครับพี่น้องอุ้ยคือกัน สวัสดี เจ็ดพันหกร้อย คนด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะ เป็นไงเป็นไงวันนี้คาดว่าสีหัวอยู่บอก
วันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าเห็นแกเมื่อกี้อ่ะก็อดขำไม่ได้ค่ะคิดว่า
เอาด้วย เอาเป็นไง
คิดว่าหัวหัวแตกขี้แตกขี้แตกแน่นอนค่ะ เขาก็ตกหัวอยู่แล้วล่ะเพราะว่า วันนี้คุณเตรียมมุกมาหรือยังคุณพี่แก๊ป
เตรียมมาแล้ว
ทำไมหนูสวยจัง เมื่อกี้กินชิชชู่น้องหิวน้องหิวของกินเล่น พี่ปากินข้าวยัง
ยังเลยครับ
หิวไหมอ่ะ
อ่าคิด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 ว่ามีมีมีไม้เด็ดใช่ไหมมีไม้เด็ดมางัดไหมวันนี้
มีไม้เด็ดนะครับผม
กระดาษเห็นกันยัง
โอ้ย
หัวนะ
โอ้ย
โอเคค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ เราเรา on air วันที่เท่าไหร่
สวัสดีน้องไข่มุกด้วยยังยังไม่รู้ว่า on air เท่าไหร่ อาเจ จับมือกันทุกคน นุกเกอร์ ยืดใส่กับกวนมูสวัสดีพี่ออนครับ พี่สิงห์พี่ออนเข้ามาดูด้วยครับเมื่อกี้ เขาบอกว่าไอพี่ออนบอกว่าคิดถึงมากเลยไม่ได้เจอกันเป็นครึ่งค่อนวันแล้ว จริงๆ แต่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 เราไม่ให้ดูนะว่าว่าว่าข้างตรงเนี้ยใครนั่งนะครับเราไม่ให้ดูนะครับ ก็ให้ก็ไม่ก็กลัวกลับไปแล้วทะเลาะกันก็จะไม่แพนกล้องไปแล้วกัน นะครับ เออ ก็เนาะเชียงราย อันนี้ก็ อันนี้ก็พี่ชายคนหนึ่งครับผม พี่ฝ้ายนะครับผม
แต่ก่อนเราซื้อนี่ฝ้าย มีข้าโอลานอะไรสักอย่าง
โอ้โห อยากกินตีนไก่ ตีนไก่ จัดให้ผมสักตีนจะได้ไหม ไอ้ฝ่ายยกก็ตาหักเด้อ คอยเกิน สมยังแนว สมเอ้ยโอ้ยเก็บสมได้ไอ้
หาบางแหนมกูตัวนี้ แหนมดอนเมี่ยงนี่เนี่ย
แนวนอนมึง อันนี้ก็ พี่ตูนพี่ตูนเป็นไงครับวันนี้
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงความรู้สึกที่ได้มา
โอ้มันก็ตื่นเต้นแล้วน้อง
Workpoint นะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นใช่ไหมพี่พี่ได้ขึ้นเวทีไหม
ไม่ครับ
ตื่นเต้นเพื่อ
แค่มาเห็นเวทีก็ตื่นเต้นเฉยๆ
เอออ่ะผมว่าพี่จะได้มาอยู่ ผลงานเพลงอีหยังวะรับรอง
เห็นวะ
แมน
อ่าถูก
อืม
โอ้
เราจะพาไป เป็นไงครับคุณมาร์ค โอ้ โอ้ตานางสุดยอดเลย
วันนี้ไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับผม
ผู้ใดก่อน
มามาดูงานนะครับวันนี้
พอกำลังยึดโลผู้ใด ซื้อยัง
แจ็คกี้ค่ะพ่อของน้องเยลโล่
คือ
วูดดี้
โอ้ น้องเหลืองล่ะ
วันนี้มาดูงานครับวันนี้มาดูงาน
มาดูงาน
มาดูงานครับ
อันนี้ก็พี่สาวกับพี่ชายนะเจ้าเฮ็ดยังกันนะ
ตังมาสิ
เฮ็ดยังกันนะ
ถ่าย TikTok ครับ
พี่พี่อบเชยนะครับผมแล้วก็พี่ฟ้าใส
อันนี้จะเล่นเป็นเมียผมนะครับในก้อนขี้ไง
โตโตโต
จริงปะเนี่ย
จริง นี่ครับเมียเมียผม
ตายแล้ว
นะครับก็พี่ฟ้าใสแล้วก็พี่ซุดนะครับ
พี่ซุด
เอา
ซุดมา
ซื้อซิมซื้อซิมซื้อซิมบาทเอาไปซิม
ตอนนี้เขาเขากำลังใช้ใน TikTok อันนี้ก็ คุณแจ็คกี้นะ
ตอนนี้ครับผม ดีใจวันนี้
เพื่ออย่างนี้แจ็ค
มารู้กัน
ไปค่ะสวยค่ะไปค่ะ
น้องจีนนะเป็นคนแต่งหน้าให้นะครับผม
ไปค่ะสวยค่ะไปค่ะ
ออกมาเป็นไงนอกบ้านนี่
ไปค่ะลุกลุกค่ะไปไป
เขาเขาเขียนคิวให้ผม
เสร็จแล้วไป
ประมาณสามชั่วโมง
ไป
เอากดอะไรเนี่ย
เราจะพาดูแต่ละคนนะ อันนี้ออฟสเตทฟัต
สวัสดีครับเอสเปอร์รายการสการบอกว่า
กูได้สิกันสอนอะไรเช่
ไม่ได้เสีย
ก็ได้เสียอะไร
だからรายการซุปเปอร์มัมรี
แฟนหน่อยค่ะ
วัสดุสวัสดิกัน
อยู่ประมาณ สี่ยี่สิบสี่ที่ก็จะเข้าไป
โอเคเสกสอนอะไร น้องสาวน้องสาวน้องสาวเป็นไงเป็นไง
อายุบ่ได้ใส่ไร
หนูรักเขา
ไหน
หนูรักเขา
บ้า
อืม เรื่องเงินเงินคัก พี่สาวพี่สาวนะครับผมพี่สาวนะครับ
ทำไมเร็วจังเลยถึงพี่สาวมันไปเร็วมากเลย สวัสดีค่ะ
พี่สายแนนครับวันนี้
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้แต่งหน้าตั้งแต่ตีห้าค่ะทุกคนตื่นเต้นมากเลย
เออหัวหอดบนอนมาขึ้นเจ้าน่ะ
ใช่ค่ะไม่นอน
แอมแลนตึงเฮี้ยนตึงตังตึงตังตึงตังอยู่
แต่ว่าถ้านอนได้นี่
แม่น ว่าละเพื่อนแหละ
ฝากด้วยค่ะ เฟซบุ๊กสายแนนโพงามค่ะ
ครับผมอ่า คู่นี้เขาแล้ว เป็นไงพี่ บอกเคยโรแมนติก วันนี้วันนี้วันนี้หมอลำเสียงทองมาไหม
ฮะ
หมอลำเสียงทองสิมาบ่เนี่ยสิเขารายการบ่เนี่ย
มาสิ
บ่มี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 มุกเด็ดอยู่บ่
มีบุ๊กเด็ดอยู่แล้ว
เห็นบ่
น่ารักเปล่า
โอ้ ลองทำเสียงโหดสิ
น่ารักเปล่า
โอ้ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ อ๋อสิโกโรซาบะซะ อ๋อซะอ๋อพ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 อ อันนี้มือที่สามของเรานะฮะ
ครับ
มือที่สาม
ไล่ใส่
ในในในเฟซเรา
หนึ่งวันในเพจสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นไงเป็นไงมือที่สามกระแสกระแส
ก็ดีครับ
วันนี้ตื่นเต้นไหมที่ได้มารายการ อ่า
ตอนตอนนี้ก็ยังไม่ตื่นเต้นแต่เข้าไปข้างในไปดูครับ
ครับ
พี่นุกเป็นยังไง
โอ้เบื้องมือเดี๋ยวสั่นไปเลย
หิวเขา
ตื่นเต้นนะครับได้
เห็นเขาหิวเขา
ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าได้มารายการที่ชื่นชอบแต่ไหนแต่ไรแล้วเบิ้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ฟังผมเลย เอาเข้าไป อะ เมาดิ เหม็นเหงื่อใช่ไหมล่ะ เมา มาฉีดให้ไหม อันนี้ฉีดให้ไหม ไปไปเร็วไทยแลนด์จุกุ
พี่ลูกไม่มีไหม
ไม่มีค่ะ อันนี้ ก็ดูกันนะครับว่า ผมก็ขนาดขนาดน้ำหอมผมยังจะต้องได้ฉีดให้อ่ะ มา นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ผมฉีดถูกต้องเลยนะ
ต้องฉีดตรงนี้
ไม่ใช่ตรงนี้เหม็น
เอา เสื้อนอกอ่ะ
ไม่เหม็น โอ้แสงเขาจังสัน
มันเป็นเสียงนี่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มันเป็นตาหักเอาให้ขอไอ้บายนะผู้สาว ดีใจและปลื้มใจกับทุกๆคนขอบคุณสวัสดีพ่อครับผมพ่อผมเองครับ บอกว่าหยุดเนาะพอผมเมื่อวานให้ให้ออฟกับมาร์คพาไปบ้านเนาะบอกว่าหยุดเนาะ บอกดูคือไอ้แขกมาสั่นว่ามากกว่า ถุงทองเออเป็นไง ถุงเท้าก็รู้ว่าถุงเท้าก็ยังยืมผมอ่ะเขาทุกคนดูสิ
ผมไม่เอามา
เขารักกันขนาดไหนก็ดูเอา
ใส่ไปแล้วอ่ะ
แต่มันไม่เป็นหรอกเพราะว่าผมใส่ไปแล้วแต่ว่าผมเอาไว้ในกระเป๋านานมากผมใส่นิดเดียวเลยดมดู ไปเลยไปเลย แม่เบนมาสวัสดีแม่เบนครับ ดูแลดีดูแลดีครับ ก็อยากให้แม่เบนหายห่วงนะฮะ หนูก็ดูแลดีดูแลดีครับ น้ำหอมบะมี่ก็ ฉีดให้นะครับ วันนี้ก็ไปจูงแขนลงจากรถแหละวันนี้ไปถ่ายรูปกับพี่พี เอฟ ซี อ่า
มาตีโบ
อย่าอย่าอย่า โบมักโบโบ โดนโดนอัวค่ะ ผมรัก เอฟ ซี บ้านสิงห์ทุกคนเช่นกันโอ้วันนี้มาเยอะมากหนาแน่นมากนะพี่บีเนาะเต็มเลยเหรอวันนี้ เอฟ ซี มาเต็มเลย
สองคน
สองคนใส่
นี่ไงอยู่ในนี้สองคน
นี่อย่าง
นี่
เอฟ ซี ไหม
อ่ะเหรอ
โอ้ย
เอฟ ซี แปดรถดำมือนี้นะครับไลน์ครับ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเกิด มันก็ต้องเข้าใจน้องว่ามันอยู่ในในช่วงเพิ่งที่จะเอ่อ เพิ่งมายัง
คือเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเกี่ยวกับสถานที่ตรงเมื่อกี้นะก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาดูวนถึงสามรอบแล้วก็ถ่ายรูปไปถึงสามครั้ง
อ่า
คือมาทำอะไรกัน อ่าแล้วก็สองก็คือ มีอะไรกันเหรออะไรเงี้ยเหมือนกับจะตั้งก่อม็อบอะไรหรือเปล่าเขาก็กลัวนะครับในพื้นที่เขาจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ เอฟ ซี มานะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รักนะครับพวกเราชาวซิงมิวสิกแล้วก็ซิงเรคคอร์ดแล้วก็ เอส พี ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนนะนะครับ ก็ไม่เคยคิดแหละว่า ว่าในชีวิตนี้จะมีจะมีพี่ๆมามามาหักมามา ผลักดันแบบนี้นะครับผมก็เคยเห็นแต่พี่ๆเขาเนาะนะครับ มาหอดที่เจ้าของอะไรก็ปลื้มใจนะครับ คือขี่รถผ่านเห็นพี่ๆเยอะมากมันน้ำตาสิไหลพี่น้อง นะครับ ก็ไม่รู้ว่าสิสิสิตอบแทนพี่ๆโดยแบบใดเนาะก็ ก็สัญญาว่าจะเป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ จะผลิตผลงานกับซิงค์มิวสิก ให้มีคุณภาพแล้วก็จะตั้งใจทำเพลงม่วนๆเพลงเพราะๆมาให้พี่น้องได้ชมกันเด้อนะครับ ก็พวกเราก็ฝากด้วยนะครับวันนี้พวกเรามาอัดซุปเปอร์มัม มาสองเทปนะเพราะว่ามีเตะกับคะแนนมามาอัดก่อนเมื่อวานนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับผมเตะกับคะแนนน่าจะได้ออกก่อนนะครับแล้วก็พวกเราชาวซิงค์มิวสิกยกค่ายเลย อ่าซิงค์มิวสิกเอสพีแล้วก็ซิงค์เรคคอร์ดก็รอรอดูรอดูนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆนะครับผม คนเยอะมากลุงกับเพื่อนหลายรอบโอ้ย น่ารักน่ารักนะครับน่ารักน่ารักทุกคนน่ารัก แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวายไม่รู้ไหมมาพัน
อืม
ที่ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบที่ง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ทำตัวน่ารักดิเบ้
อืม
ทำตัวน่ารักดิ
ร้องเพลงร้องเพลง
ครับแม่
ร้องเพลง
เหรอ
ทำตัวน่ารักไม่เป็นครับ
จิ๊บชื่อพี่จิ๊บ
เจนนี่สวัสดีพี่จิ๊บก่อนแล้วบอกพี่จิ๊บเจนนี่คิดถึงนะแล้วมีเซอร์ไพรส์ แล้วก็แม่จะแพนกล้องไปหาพี่
เอาเลย
อันนี้น้องไลฟ์ เฟซบุ๊ก เหรอ น้องไลฟ์ เฟซบุ๊ก นะครับ ขอบคุณนะครับคุณแล้วก็ดีใจแทนน้องๆนะครับ ไปไหนแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่า
สวัสดีพี่จิ๊บนะครับเห็น
ขอบคุณ แทนน้องๆนะครับที่
ไม่เจอไม่เจอกับน้องเจนนี่พูดให้ฟังว่า
อ่า
อ่า
ได้ก้าวเข้ามาสู่ศิลปินแล้วก็
อ่ารัก รักรักนุกธนดลเนอะ
นักแสดงนะครับ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดินเด้
แล้วก็มีเอฟซีมี
เดินเด้นะครับขอบคุณพี่จิ๊บมากๆเลยนะเดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆ
แฟนคลับนะครับให้ความสนใจแล้วก็
แล้วมาเจอกันนะครับผมเดี๋ยวมากับไม่เจอก็ได้เดี๋ยวไว้อย่างนั้นถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวเจอกันเลย
รักน้องๆทุกคนแบบ น่าเอ็นดูมากนะครับวันนี้รู้สึกว่าเป็นวันหนึ่งที่
อ่าก็ฝากติดตามผลงานนะครับ อ่าโอเคครับเจอกันนะพี่จิ๊บ
อ่า ต้องบอกว่าดีใจแทนน้องๆแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ดีใจแทน เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่มาวันนี้ ตาจะไหล รัก
โอ้
ไล่ดูปากทุกคนด้วยนะก่อนออกหน้ากล้องนะลูก
รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย โอเคครับเดี๋ยววันนี้นุกก็มาฝากให้ทุกคนรอดู ซูเปอร์หม่ำของซีมิวสิกแล้วก็ของเต๊ะของคะแนนด้วยนะครับผม เดี๋ยว on air วันไหนเดี๋ยวนุกจะ เดี๋ยวนุกจะ ส่งข่าวนะทางเฟซก็แล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้เดี๋ยววันนี้ก็อัดอัดไปก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวส่งข่าวว่าจะออกวันไหนจะ on air วันไหนนะครับผมเดี๋ยวก็นุกก็จะบอกเด้อ สวัสดี ขอบคุณครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวนุกไปซ้อมคิวซ้อมอะไรก่อนนะนะครับผมว่าพี่หม่ำก็ออกมาแล้ว นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่รักกันนะบ๊ายบาย